ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ พุทธเจ้าท่านบอกว่า สิ่งที่ พระเจ้าท่านทำไม่ได้เนี่ย มีอยู่4อย่าง ผมเคยพูดไปแล้วเนาะ ก็วันนี้จะมาพูดอีก เพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันไม่ได้รู้ได้ทุกคน รู้ได้เฉพาะบางคนเท่านั้น แต่ละคนเนี่ยก็จะมี บุญเก่าหรือว่าต้นทุนมาไม่เหมือนกัน การได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ยากนะครับ แล้วยิ่งได้พบพุทธศาสนายิ่งยากไปอีก มันในโลกนี้ มันไม่มีเรื่องบังเอิญทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันถูก กรรมมันปรุงแต่ง กรรมก็หมายถึงการกระทำนี่แหละ กรรมของเราเนี่ยเป็นตัวผลักดันให้มันเกิด ผล หรือที่เรียกในภาษาธรรมะเขาเรียกว่าวิบาก ทุกคนนะมีวิบากของกรรมของใครของมัน เนี่ยล่าสุดเนี่ย ผมก็มีวิบาก เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับ การดำเนินชีวิต เกี่ยวกับหนี้กับสิน นะปีที่ผ่านมา 2-3 ปีเนี่ย เขาเรียกว่าเจอวิบากกรรมค่อนข้างหนัก แต่ก็ผ่านพ้นมาได้แต่ก็ไม่รู้ต่อไปจะผ่านไปถึงได้ดีแค่ไหนนะก็ อาศัยธรรมะพระเจ้านะครับ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงนะครับ สิ่งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่สามารถ ทำได้อยู่4อย่างเนี่ย ก็มี1ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมของให้ผู้ใดได้ คือเห็นเคยท่องเขาเคยสวดมนต์ก็จะมีคำอย่างนี้ ทุกคนนะมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย บุคคลทำกรรมเช่นใดไว้จะดีหรือชั่วก็ตาม ย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้น อย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็วนะครับ ทุกวันนี้ ส่วนใหญ่อะคนจะใจร้อน แล้วก็คิดว่าทำความดีเนี่ยทำกรรมดีแล้วมันจะต้อง ได้รับผลตอบแทนคือส่วนใหญ่ไปตีค่าเป็นเรื่องเงินซะเป็นส่วนใหญ่นะ คือทำดีแล้วอยากได้เงินอ่ะอยากได้ผลตอบแทนเป็นเงินอย่างเช่นว่าทำดีมากๆแล้วอยากถูกหวยอย่างเงี้ย ให้ทานเยอะๆทำนู่นทำนี่เอ๊ะทำไมไม่ถูกหวยด้วยโปรหรือว่ามีโชคลาภสักทีเงี้ยไปตีค่าเป็นเงิน นะครับ จริงๆอ่ะ ความดีเนี่ย คือทำดีมันก็ดีทันทีที่ทำไง ความชั่วก็เหมือนกันมันก็ชั่วทันทีที่เราทำนั่นแหละ มันไม่ใช่ได้ดีได้ชั่วหรอกส่วนได้ดีได้ชั่วเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเราตีค่าตีราคาความดีที่เราทำเป็นเงินหรือว่าเป็นสรรเสียงสรรเสริญเยินยอหรือเป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับได้ลาภได้ยศอะไรเงี้ยนะ ผมว่าเราจะผิดหวัง เพราะว่ามันจะไม่เป็นเหมือนที่เราคิด มันจะไม่เหมือนกับที่เราต้องการ ว่ามันมีเงื่อนไขไงมันมีเหตุปัจจัยประกอบเยอะ ดังนั้นเหมือนเราปลูกต้นไม้อ่ะ มันต้นไม้มันต้นมันก็ปลูก3 วันก็กินได้อย่างไอ้ถั่วงอกงี้ใช่ไหม 2-3 วันก็กินได้แหละ หรือไม่ถ้าเราจะแล้วหรือมะม่วงอย่างเงี้ยมะม่วงทุเรียนหรือว่าขนุนอย่างเงี้ยต้องใช้เวลากรรมก็เหมือนกันนะครับ กรรมจะส่งผลถ้ามันเป็นกรรมดีแบบกรรมที่แบบ อะไรอะ ที่ให้ผลเร็วมันก็จะให้ผลเร็ว แต่ถ้าเกิดบางกรรมเนี่ยมันให้ผลช้ามันก็แล้วแต่เหตุปัจจัยนะครับเราอย่าไปติดที่ผลของมันคือผมอยากอย่างเงี้ยเพราะถ้าผมจะทำนะทำความดีให้เราคิดว่า เอาความภูมิใจเนี่ยเป็นตัวตั้งดีกว่า ทำดีแล้วเกิดความภูมิใจอย่างเงี้ย หรือว่า เกิดความอิ่มใจอย่างเงี้ย เนี่ยแหละทำให้เรามีกำลังในการทำความดีถ้าเกิดเราทำความดีเพื่อหวังผลตอบแทนเป็นทรัพย์สินเงินทองเป็นเสียงเสียงโยเราจะผิดหวัง เพราะมันไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นหรอก มันจะมีคำพูดที่ไหมทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีทนไป คือไปตีค่าความดีของเราเป็นเงินไง ไม่ตีค่าความดีเป็นความภูมิใจไง นะครับเห็นไหมวิบากกรรม ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ ของใครของมัน เนี่ยพุทธเจ้าขนาดพุทธเจ้าช่วยไม่ได้นะ ไม่ได้หรอกนะครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้ให้ผู้ใดได้เพราะฉะนั้นใครทำอะไรก็ต้องรับผลของมันของอันนั้นไป ที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะกรรมที่เราทำนี่แหละ เรากำลังเสวยวิบากของกรรมนะครับ ข้อที่สองก็คือ ปัญญาเนี่ยให้กันไม่ได้ ต้องฝึกฝนเอง จึงเกิดปัญญา คือพุทธเจ้าอ่ะท่านบอกว่าท่านเป็นแต่เพียง ผู้ชี้บอกหนทาง ท่านไม่สามารถที่จะไปทำแทนใครได้ อย่างท่านพระองค์ท่านตรัสรู้ท่านเอาความรู้ตรงนี้มาบอกพวกเราคราวนี้มันอยู่ที่เราแหละ จะฝึกฝนปัญญายังไง ฝึกฝนปัญญาก็คือว่า เราต้องฝึกสติ เราต้องเดินทางตามศีลสมาธิปัญญา คือความทุกข์เนี่ยที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์ ความโศกเศร้าร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจ ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ไอ้เรื่องเหล่านี้ที่มันเกิดในใจเราเนี่ย มันแก้ไม่ได้ด้วยหนทางอื่นนอกจากเอาปัญญาเข้าไปสลายมัน สมาธิก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเองสมาธิเหมือนหินทับหญ้า ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในใจเราเนี่ยความวิตกกังวลความทุกข์เนี่ย ถ้ามันเป็นอยู่นะถ้าตอนที่มันกำลังกังวลเนี่ยเรานั่งสมาธิไม่ได้หรอก ใจมันไม่ไปมันจะคิดอยู่กับเรื่องที่เรากังวลเนี่ย ฉะนั้นการที่จะนั่งสมาธิให้ความกังวลมันหายไปเนี่ยถ้ามันกังวลอยู่แล้วมันทำไม่ได้ ต้องรอให้มันหายกังวลก่อน มันถึงจะ กำหนดสติกำหนดนั่งสมาธิให้มันสงบได้นะครับ ไอ้พวกกังวลพวกความทุกข์เนี่ยมันมีระยะเวลาของมันมันไม่ใช่เกิดกับเราทั้งวันทั้งคืนหรอก มันเกิดเป็นช่วงๆเป็นจังหวะจังหวะตอนที่จิตเรามีกำลังตกมันจะเข้ามาครอบงำ เราจะนั่งกุ้มใจไม่สบายใจเนี่ยตอนนั้นเนี่ยกำลังจิตเรามันไม่มี เพราะเราไม่ได้ฝึกไว้ไง มันก็เลยเข้ามาทำให้เราวิตกกังวล เนี่ยปัญญาเนี่ยในทางที่พระเจ้าท่านไม่สามารถให้เราได้ท่านเพียงแต่เป็นแต่เพียงผู้ชี้บอกหนทาง ว่าอันนี้นะปฏิบัติเพื่อปฏิบัติศีลสมาธิปัญญานะทำแบบนี้นะ เราจะเกิดปัญญา พอเรารู้ตรงนี้ปุ๊บเราก็มาฝึก คือรู้ว่าท่านบอกอย่างนี้เราก็มาฝึกท่านบอกว่าให้ฝึกสติต่อเนื่องแล้วก็ฝึกสติให้มันต่อเนื่อง พอสติต่อเนื่องปุ๊บ มันจะเกิดใจมันจะสงบไง ที่มันสงบเพราะอะไรเพราะมันหยุดคิดหยุดคิดไปในอดีตหยุดคิดไปในอนาคตจิตมันอยู่กับปัจจุบันคืออยู่กับลม มีสติรู้ลมเข้าออกอย่างเงี้ย อันนี้พอมันอยู่ได้ระยะเวลาหนึ่งนานๆสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะเกิดกำลัง ใจมันจะมีกำลังเหมือนกับว่า ปกติใจมันจะวิ่งไปตลอดใช่ไหมมันจะคิดนู่นคิดนี่แวบนู่นแวบนี่ตลอดทั้งวัน มันจะมีเวลาอยู่เฉยๆมั่ง แต่ส่วนใหญ่พอตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรส กายใจกระทบกับธรรมอารมณ์ผิวกายใจกายกระทบ กับสัมผัสอ่อนนุ่มเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ย มันจะเกิดวิญญาณไงคือความรู้ทางตาทางหูทางจมูกลิ้นกายใจพอเกิดวิญญาณทางตาปุ๊บมันก็จะเกิด ความอยาก พออยากปุ๊บมันจะปรุงแต่งอันนี้ปรุงแต่งด้วยความไม่รู้มันก็จะไปยึดมั่นถือมั่น เนี่ยจิตมันจะเป็นอย่างเงี้ยคิดอยู่พวกเนี้ยปรุงแต่งทั้งวันเลย มันก็เลยเหนื่อยไม่มีกำลัง การทำให้มีสติต่อเนื่องคือให้มันหยุดคิดหยุดวิ่ง ให้มันนั่งพักไง นั่งอยู่เฉยๆเพื่อสะสมพลังงานมันจะมีกำลัง พอมีกำลังปุ๊บ มันก็จะทนต่ออารมณ์ ที่มันมาเข้ามากระทบเราเนี่ย เราฝึกจิต ฝึกสติให้ต่อเนื่องเพื่อให้จิตมีกำลังเพื่อเอาไว้สู้กับอารมณ์ อันนี้เวลาสู้กับอารมณ์ปุ๊บเนี่ยมันชนตึ้งเนี่ยมันจะนิ่งมันจะสตันก่อน อันนี้เราก็มีฐานของจิตที่มันสงบนี่นะ เราก็น้อมใจเอาสติในน้อมใจเข้าพิจารณาปัญหาที่มันเกิดขึ้น มันก็จะมีความรู้ออกมา ความรู้เห็นตามเป็นจริงอ่ะไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าปัญญาเนี่ยต้องฝึกเอาเอง พระเจ้าจะบอกว่าปัญญาให้กันไม่ได้ต้องไปฝึกเอาเอง เนี่ยสิ่งที่พระเจ้าท่านบอกนะ ฝึกตรงนี้ไงฝึกตรงที่ จิตสงบแล้วน้อมใจเข้าไปพิจารณา ในเรื่องต่างๆในธรรมทั้งหลายเนี่ยมันจะเกิดความรู้ขึ้นมาเขาเรียกว่าปัญญาความรู้สูงสุดก็คือรู้ว่า ตัวเราไม่มี เนี่ยตัวเราไม่มีมันเป็นแต่ความกระแสแห่งอิทัปปัจจยตาคือความคิดความที่มีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้ที่เกิดขึ้น รู้ความจริงข้อนี้จิตมันจะคลายความยึดมั่นถือมั่นสูงสุดปัญญาสูงสุดก็คือว่า ความรู้สึกที่เป็นตัวเรามันจะหายไป ถ้าไม่มีตัวเราไม่มีของของเรามันก็ ภาวะของภพมันก็ไม่เกิด ภพชาติมันก็จะไม่มี ตอนที่ยังเป็นอยู่แหละเป็นสติสมบูรณ์เป็นเรียกพุทธภาวะเนี่ยภาวะของความว่าง เนี่ยเราปฏิบัติเพื่อให้ผลตรงนี้มันเกิดขึ้นในใจเราคือสลายความยึดมั่นถือมั่นสลายอัตตาตัวตนนะครับคือปัญญาสูงสุด พระอรหันต์ก็ คือคนที่หมดอัตตาคนที่ไม่มีความรู้สึกที่เป็นตัวตนอยู่เหลืออยู่ในจิตเลยเป็นสติสมบูรณ์แบบเป็นสภาวะที่แบบ ไร้ความปรุงแต่ง มีแต่ มีสติระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่แค่นั้นแหละนะครับ ส่วนข้อที่3เนี่ย ความศิวิไลของธรรมะไม่อาจสื่อภาษาได้ ความจริงแท้ในจักรวาลต้องปฏิบัติ อย่างเดียวเท่านั้น เพื่อพิสูจน์ความจริง คือธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือว่าสิ่งที่พระเจ้าท่านสอนเนี่ย มันพิสูจน์ด้วยหนทางอื่นไม่ได้เลยนอกจากการลงมือปฏิบัติด้วยตัวเราเองอย่างที่ผมออกมาแบ่งปันนี่ไง ผมก็ปฏิบัติไง แล้วก็เป็นเรื่องเฉพาะตัว ของใครของมัน เพื่อนๆฟังเพื่อนๆไม่เอาไปทำหรือว่าไม่น้อมเข้ามาในใจไม่ลองทดลองดูมันก็ไม่เกิดผลหรอก เพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเฉพาะตัว ไปฟังพระเทศน์ไปฟังครูบาอาจารย์ท่านให้ธรรมะลึกซึ้งเนี่ย ถ้าเราไม่กลับมาทำไม่พิจารณาไม่แบบใคร่ครวญด้วยจิตที่สงบแล้วก็ไม่ลงมือปฏิบัติเพื่อสะสม บารมีพวกนี้ ใจมันก็ไม่เป็นหรอก นะครับ มันสื่อทางภาษา มันเข้าใจเฉยๆนะอย่างผมพูดเนี่ยผมพูดเรื่องธรรมะเนี่ย หลายคนอาจจะอ๋อเข้าใจ หลายคนบอกว่าเออดีจังเลยเนาะแต่มันทำไม่ได้ เนี่ยมันจะมีแบบนี้นะคือมันสื่อได้แค่นี้ไงส่วนผลที่เราจะเกิดขึ้นกับเราหรือไม่เนี่ยเราต้องลงไปลองทำดูลองไปหัดสวดมนต์ดู ลองไปหัดสวดมนต์หัดนั่งสมาธิ หัดฝึกสติให้มันต่อเนื่องเพื่อทำให้เกิดปัญญาเวลาเจอปัญหาน้อมจิตเข้าไปพิจารณาใคร่ครวญ เพื่อทำให้ปัญญามันเกิดขึ้นในใจมันต้องฝึกครับ แล้วการจะพิสูจน์คำสอนพระเจ้าให้ได้เนี่ยมันก็ต้องมีวิธีเดียวคือลงมือปฏิบัติ มันไม่เกี่ยวกับใครคนอื่นนะ ธรรมะของใครของมันนะไปฟังหลวงพ่อหลวงปู่ทั้งหลายนะท่านว่าท่านเป็นพระอรหันต์นะเราก็เข้าใจว่าท่านเป็นพระอรหันต์แต่นั่นเป็นของท่านไง ท่านเป็นของท่านไงเพราะว่าท่านทำท่านปฏิบัติของเราอ่ะทุกวันนี้เรายังเป็นทุกข์อยู่ไหมหรอ ถามตรงๆว่าเรายังวิตกกังวลอยู่ไหม เรายังรักห่วงเกลียดอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทอยู่หรือเปล่าอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้มันยังเกิดในใจเราอยู่ไหม ถ้ามันเกิดอยู่แสดงว่าเรายังมีความทุกข์อยู่ไงเพราะฉะนั้นเราต้องมาฝึกเพื่อลดภาวะแบบนี้ในใจให้มันน้อยลงอ่ะ คือความทุกข์เนี่ยมันเกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่น เกิดมาจากความสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราว่าเป็นของของเราอันนี้ก็ของกูอันนี้ก็กูเงี้ยรถกูบ้านกูเมียกูผัวกู ทรัพย์สมบัติของกู นาฬิกาของกู ทีวีของกูบ้านกูนากูอย่างเงี้ย มันมีอัตตาตัวตนเข้าไปบวกทั้งนั้นเลย พอเวลามันสูญเสียพลัดพรากเวลามันไม่ได้ดังใจก็ทุกข์ นะอารมณ์มันจะมีพอใจไม่พอใจเห็นไหมชอบชังที่เราเจอทุกวันเนี้ยหนักๆเนี่ย ชอบไม่เท่าไหร่หรอก มันทนมันสบายใครๆก็ชอบแต่เวลาเจออารมณ์อีกฝั่งหนึ่งอะ ขัดใจหงุดหงิดไม่ชอบอย่างเงี้ย เนี่ยมันทนกันไม่ค่อยได้ไงมันก็เลยต้องมีการฝึกหัดปฏิบัติธรรมะเพื่อไปสลายความรู้สึกพวกนี้ โดยอาศัยปัญญานะครับ ข้อที่4ก็คือคนที่ไม่มีวาสนาที่ดีต่อกันเนี่ยกับเราเนี่ยจะฟังธรรมไม่เข้าถึงใจเขา เราจึงโปรดเขาไม่ได้ ขนาดพระพุทธเจ้านะ ถามว่า มีคนในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ย มีคนที่เจอพระพุทธเจ้าเดินผ่านสวนพระพุทธเจ้ามีไหม แล้วไม่รู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้า คิดว่าเป็นใครก็ไม่รู้เดินมาผ่านมา ขนาดพระเจ้าองค์เป็นๆนะ ยังไม่รู้จักเลย มีอยู่คราวหนึ่ง พูดถึงเรื่องวาสนาเนี่ย พุทธเจ้ากับพระอานนท์ท่านไปในจะเข้าไปบิณฑบาตในเมือง ผมเคยเล่าแล้วแหละแต่เล่าอีกรอบหนึ่ง ก็มันมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเป็นเด็กสาวๆนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ นั่งทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ พระอานนท์เห็นก็ คือได้พระอานนท์คือเกิดความอยากให้เขาได้บุญ อยากให้เขารู้ธรรมะก็เลย ทรงตัดตรงบอกพระเจ้าว่าพระองค์โปรดไปช่วย ให้ธรรมะกับสาวคนนั้นหน่อย ผู้หญิงคนที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นั่นแหละ ไปโปรดท่านหน่อยไปโปรดหน่อยเขาจะได้รู้ธรรมะ พระเจ้าท่านตรัสว่าไงรู้ป่ะ อานนท์เราโปรด เขาไม่ได้หรอก หญิงคนนั้นกับเราไร้ซึ่งวาสนาต่อกัน คือพระเจ้าท่านมีความรู้พิเศษไงท่านเจอใครเนี่ยท่านจะรู้หมดเลยคือท่านสามารถมีญาณอย่างรู้ว่าคนคนนี้เราจะโปรดได้ไหมจะให้ธรรมะได้ไหมเขาจะรู้ไหมหรือว่าเขาไม่มีวาสนาที่ดีท่านก็จะผ่านไปท่านก็จะไม่มานั่ง สอนแต่ถ้าเกิดมีวาสนาที่ดีอย่างองคุลิมานเห็นไหม จะฆ่าแม่ตัวเองอยู่แล้วอะพระเจ้าท่านรู้ท่านก็ไปโปรดอย่างเงี้ย แต่หญิงคนเนี้ยท่านบอกว่าไร้วาสนาที่ดีกับตถาคต เราโปรดเขาไม่ได้หรอก พระนนท์ก็ไม่เชื่อ บอกจะไร้วาสนาได้ไงเห็นอยู่อย่างเงี้ย ยังไงก็ต้องโปรดได้ขอพระพุทธองค์ช่วยหน่อยเถอะ ก็ลบเล้าแบบนี้หลายรอบ หลวงพ่อพระเจ้าท่าน ก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ท่านก็เดินไปทำทีเดินจะไปหา พอดีผู้หญิงคนนี้ กำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้มันมีคนเรียก พระเจ้าเดินไปจะถึงอยู่แล้วมันหันไปทางอื่นเลย ตามเสียงเรียก นะ เดินเข้าไปหามันยังมองไม่เห็นเลย อันนี้พระองค์ก็ดำเนินไปจะไปดักอีกทางหนึ่งมันก็หันมาอีกทางหนึ่ง หันกลับไปอีกทางหนึ่งในทางที่พระเจ้าท่าน ไม่ คือหันไปเหมือนเราจะเดินไปทางซ้ายมันหันมาทางขวาอย่างเงี้ย เนี่ยทำอย่างเงี้ยท่านเดินอยู่ประมาณเนี้ยดักทุกทางเลยนะ มันก็จะหันไปทุกตลอดเลยหันไปทางอื่นมองไม่เห็นพระเจ้า ขนาดพระเจ้ามันเป็นเนี่ยเห็นไหมไปเดินโปรดต่อหน้าเนี่ย เห็นไหมคือไร้วาสนาต่อกัน เหมือนกันเราไปฟัง เราทำไมเราอย่างหลวงตามหาบัวหลวงปู่ชาสมัยก่อนเนาะ คนต้องเยอะต้องแยะอ่ะคนทั่วประเทศทั่วโลกก็รู้จักคนส่วนใหญ่รู้จักชาวพุทธอ่ะ หลวงปู่มั่นอย่างเงี้ยหลวงปู่ฟั่นอย่างเงี้ย มันมีบางคนเท่านั้นนะที่ได้ฟังธรรมท่านน่ะได้เข้าไปใกล้ชิดอ่ะอย่างผมอ่ะเคยไปกะเคยถามว่าเคยไปกราบหลวงตาบัวไหมไม่เคย เคยดูแต่ทีวีอย่างเดียว <laughs> ดูตามสื่ออย่างเดียวตัวมันเป็นไม่เคยเห็นหลวงปู่ชาผมก็ไม่เคย แต่ผมเคยไปกราบหลวงพ่อพุทธทาส ครั้งหนึ่งปี34ผมเคยไปวันนั้นผมอยากบวชผมก็นั่งรถไปเลย ไปกราบท่านตอนนั้นท่านป่วยท่านใกล้มรณภาพแล้วเพราะว่าปี34ปี35ปี36ท่านก็มรณภาพผมได้ไปกราบท่าน ครับองค์เป็นๆเลยท่านนั่งรับแขกอ่ะท่านบอกว่าผมก็ไปกราบผมบอกผมมาจากพิจิตรครับท่านก็ไม่ได้สอนแล้วเพราะว่าท่านบอกให้ไปดูที่โรงมหรสบสังวิญญาณอ่ะ ท่านพูดแค่นั้นแหละผมก็ได้ไปกราบท่านได้เห็นตัวมันเป็น แล้วก็หลวงพ่อจรัญอีกคนอีกองค์หนึ่งที่ผมได้มีโอกาสได้ไปกราบ เนี่ยครูบาอาจารย์ดังๆในยุคเนี้ยที่แบบหลวงปู่เปลี่ยนหลวงปู่อะไรผมไม่เคยไปกราบเลยเพราะอะไรเพราะผมไร้วาสนาไง ไร้วาสนาที่จะไปไม่เคยทำบุญสัมพันธ์ที่เดียวกับท่านก็ไม่ได้ไปเจอท่านหรอก แต่ผมมีวาสนาในทางธรรมกับท่านเหล่านี้กับหลวงพ่อเหล่านี้เพราะว่าผมเอาไปธรรมะที่ท่านสื่อออกมาเนี่ยผมดูฟังจาก YouTube ฟังจากเทปเนี่ยเอามาลองปฏิบัติ ผมก็ไม่เคยเจอพระพุทธเจ้าไม่เคยเจอพระสาวกทุกองค์เลย แต่ผมน้อมนำเอาธรรมะคำสอนที่ท่านเหล่านั้นน่ะ สอนแล้วเอามาทำ คือเราไม่จำเป็นต้องเจอกันหรอกพูดถึงจริงๆนะ คือเจอก็เจอนะก็จะถือว่าอย่างครูบาบุญชุ่มอย่างเงี้ยหรือว่าอะไร น่าถ้าเจอได้ก็ดีนะหมายถึงไปกราบตัวเป็นๆได้ดีแต่ว่าบางทีเราไม่เคยทำบุญสัมพันธ์ที่ดีกับท่านเนี่ยก็ไม่ได้เจอหรอก แต่ไม่เป็นไรของอย่างเงี้ย คือเราเอาธรรมะดีกว่าธรรมะมาปฏิบัติดีกว่าเราเรียนรู้พุทธศาสนาเนี่ย เราต้องอย่าไปยึดติดที่ตัวบุคคล เพราะว่าถ้ายึดติดที่บุคคลเนี่ยเราบางทีเราจะผิดหวังนะบางทีท่านไม่เป็นเหมือนที่เราคิด มีหลายองค์เลยที่คิดว่าสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ต้องศึกหาลาเพศไปเพราะวิบาก มันเรื่องบาปเรื่องวิบากเรื่องอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องแอบสแตรกอะเป็นเรื่อง ลึกลับซับซ้อน เรื่องกิเลสเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าในใจท่านหมดกิเลสหรือไม่หมดอะถ้าเราไปยึดติดที่บุคคลนะถ้าเกิดท่านเกิดพลาดไปอย่างเงี้ยเราจะผิดหวังแล้วเราจะเป็นทุกข์อาจารย์กูอย่างเงี้ยนะ อย่าไปยึดที่ตัวบุคคลเอาที่ธรรมะดีกว่า ธรรมะคือสิ่งที่พระเจ้าท่านสอนเนี่ยนะครับ ขนาดพระเจ้าท่านยังทำไม่ได้ตั้ง4อย่างเห็นไหม ทำไม่ได้ตั้ง4อย่างก็คือไม่สามารถแก้วิบากกรรม ให้กับผู้ใดได้ แล้วก็ปัญญาให้กันไม่ได้ต้องฝึกฝนเอาเองนะครับแล้วก็ความดีความศรีวิไลของธรรมะเนี่ยไม่อาจสื่อภาษาได้ความจริงแท้ในจักรวาลต้องปฏิบัติหนทางเดียวเท่านั้นเพื่อพิสูจน์ความจริงแล้วก็ คนที่ไม่มีวาสนาที่ดีกับเราจะฟังธรรมะไม่ถึงเข้าใจเขาเราจึงโปรดเขาไม่ได้นะครับผมพูดไปเนี่ยบางคนก็ฟังไม่รู้เรื่องแต่บางคนเข้าใจ เนี่ยมีพี่อยู่คนหนึ่งอยู่ระยอง <laughs> ผมก็คุยธรรมะกับพี่เนาะเขาสอนธรรมะดีๆ ก็ผมก็เนี่ยเวลาผมคลิปอัดคลิปเสร็จผมก็จะส่งไปตามไลน์ตามเพื่อนที่เรามองแล้วว่าเขาน่าจะพอได้รับประโยชน์จากเรา ก็มีคนได้รับประโยชน์นะครับคนฟังผมเข้าใจเนี่ยแสดงว่ามีวาสนาที่ดีกับผม ผมก็ดีใจนะที่ผมสามารถ เอาคำสอนพระเจ้ามาเผยแพร่แล้วว่าคนได้รับประโยชน์ จะมากมั่งน้อยมั่งก็ไม่เป็นไรโอ้20 นาที ก็ ศีลสมาธิปัญญา การฝึกสติต่อเนื่องนะครับถ้าจะเรียนรู้พุทธศาสนาเนี่ยเอาเรื่องเดียวให้ตรงประเด็นคือฝึกสติ แล้วก็ต้องทำให้มันเป็นประจำสม่ำเสมอ ทำไปเรื่อยๆทำยันตายเลยเดี๋ยวผลมันค่อยๆเกิดกับใจเรานี่แหละมันไม่เกิดกับคนอื่นหรอกเราจะเปลี่ยนบุคลิกลักษณะ ความคิดต่างๆมันจะเปลี่ยนนิสัยไม่ดีมันจะค่อยลดลง เคยเป็นคนขี้โกรธขี้โมโหขี้หงุดหงิดก็จะเบาลง เคยเป็นคนที่ เห็นอะไรก็อยากได้ก็จะเบาลงความคิดจะน้อยลงความปรุงแต่งทางใจก็จะน้อยลง ยิ่งปัญญาที่เราฝึก เนี่ยมันมีมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ความไม่รู้ต่างๆมันก็จะลดลง มันจะไม่ทำอะไรตามความอยากมันจะอยู่ของมันเฉยๆถ้าเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีสติต่อเนื่อง เนี่ยแค่นี้เราปฏิบัติแค่นี้ก็พอแล้วเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ทำความดี สร้างกุศลให้มันเกิดขึ้นในใจ มีเมตตาปรารถนาดีกับทุกคนเลยนะครับโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนอย่างที่ผมกำลังทำเนี่ยผมก็ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนนะ ผมอยากแบ่งปันเฉยๆเป็นการฝึกลดอัตตาตัวตนของผมด้วยนะครับก็โอเคเนาะ วันนี้ใช้เวลาเกือบ22 นาทีนะ ก็บุญใดที่ผมได้ทำไว้ดีแล้วเนี่ยก็ขอให้บุญนั้น ขอให้เพื่อนทุกคนมีส่วนร่วมในบุญนั้นด้วยนะครับโมทนาสาธุในบุญของผมแล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ